สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ นี่เป็นเทปที่สองนะครับ อันนี้จะมา ตัดผมเพื่อจะไปรอดอนะครับ เทปนี้จะ อันนี้ลูกค้าจะสั่งเลยว่าข้างบนนี้เป็นเบอร์สี่ ข้างล่างตัดเบอร์หนึ่งเนาะ ก็ ก็จะตัดเหมือนทรงนักเรียนแต่ ปกติแล้วถ้าเป็นนักเรียนเลยเขาจะตัดเบอร์สองแล้วก็เกรียนหรือว่าเบอร์สองแล้วก็เบอร์หนึ่งแต่อันนี้ก็คือ โตแล้วแล้วก็เป็นนักเรียนที่จะตัดไปรอดอก็คือเบอร์นี้เคยตัดผ่านก็จะ บอกเราว่าตัดเบอร์ไหนเราก็จะตามตามลูกค้าที่ที่จะให้ตัดครับ
ครับผม
ข้างบนเบอร์เบอร์สี่เราก็จะตัดจากข้างบนก่อนนะครับ
อะไรครับ โทษ
โดยใช้บล็อกเบอร์สี่นะครับ หรือว่าฟันรองนี่นะครับ เราจะตัดจากหน้าหูนะครับ หน้าหูฝั่งนี้หน้าหูฝั่งนี้เราจะ สมมุติเอาว่าตรงนี้นะครับ เราจะ นึกในใจว่าเออมันเป็นอย่างนี้แหละไม่ต้องเอาอะไรไปขีดตรงหัวลูกค้านะครับ เราก็จะตัดเป็นเบอร์สี่ออกมา
สวัสดีแล้วก็
ถ้าในการตัดจะมีอยู่สามทิศทางนะครับ
ทักทายคุณนะครับในเพลงเพราะนะสว่า
ทิศทางแรกก็คือตัดย้อนจากข้างหน้ามาข้างหลัง
วันนี้ฟังเพลงก็จะเป็นลูกกรุง
เป็นมุมตรงเลยเป็นเส้นตรงเลยนะครับย้อนมาข้างหลังหมดเลย
นิดนึงนะครับนึกถึงสตรีบ้าน
พอย้อนเสร็จแล้ว
เบาๆ ต้อนรับกันเข้าสู่บรรยากาศเพลงเพราะนะครับใน
เราก็จะตัด มุมที่สองก็คือตัด
ช่วงเย็นๆแบบนี้
เป็นทะแยงนะครับทะแยง
นะครับกับรายการ
เราก็ตัดทะแยง
ประวัติศาสตร์ของเรานะฮะก็กลับมาพบกันเป็นประจำในช่วงเย็น
ตัดทะแยงเสร็จเราก็จะตัดขวางนะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกา
ก็จะมีสามสามมุมเลยนะครับที่จะต้องตัด
สิบนาทีถึงเวลาสิบแปดนาฬิกาเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึง
อันนี้จะเป็นเบอร์สี่นะครับ
เสาร์นะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ข้างบนเบอร์สี่ใช่ไหมครับ
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่
อันนี้มีเทปที่สองเพราะว่าเห็น
เมกะเฮิรตซ์กรม ประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
เทปแรกมีเสียงเรียกร้องอยากให้มีทรงใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่ สำนักงานเลขาธิการสภาปฏิรูปแห่งชาตินะฮะ
แต่รู้สึกว่า คนที่จะมาถ่ายทำนี่งานคิวทองครับคิว
มา เคลื่อนไหว
คิวเยอะครับคิวเยอะ
เยอะ กว่าจะได้มานะครับแหม
โดยเฉพาะ ข่าววันนี้
ก็ต้องอดใจรอหน่อยนะครับ
น่าสนใจ
งานเยอะครับงานเยอะ
หลายข่าวทีเดียวนะครับ
พอตัดเบอร์สี่เบอร์สี่เสร็จ
ใช่เลย
เสนอหัวข้อข่าวกันก่อนนะครับ
แล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนบล็อกเป็นเบอร์สอง
ก็เกริ่นหัวข้อข่าวกันไว้
ข้างล่างเบอร์สอง
ข่าวประจำวันพฤหัสบดีที่สิบ
เป็น ตัดเบอร์หนึ่งเนาะ แต่เราจะใช้เบอร์สองเป็นตัวเชื่อม
ผมสองพันห้าร้อย
เชื่อมระหว่างเบอร์สี่กับเบอร์หนึ่งนะครับ
มี
เราจะเอาเบอร์สองมาเป็นตัวเชื่อมนะครับ
ข่าวที่น่าสนใจดังนี้นะครับ
เราก็จะตัดเป็นรองทรงสูง
ข่าวที่เราจะนำเสนอนะฮะ
เกือบเกือบ ใกล้ๆกับทรงนักเรียนเลยนะครับเพราะว่าเป็นนักเรียนรอดอ
ปฏิบัติการอย่างรัฐธรรมนูญเคยบรรจุสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนสามารถนำเสนอข้อมูลข่าวสารได้อย่างเต็มที่
แต่ไม่ถึงกับนักเรียนมากครับ เราก็จะตัดรอบ
พร้อมห้ามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเจ้าของ
ตรงลูกแก้วนี้นะครับ เหมือนทรงนักเรียนเลย แต่มันจะหนากว่า
หรือถือหุ้นกิจการสื่อไม่ว่าจะทางตรง
ยาวกว่าเพราะเราใช้บล็อกครับ
หรือทางอ้อมป้องกันการ
การใช้บล็อกนี้มันจะสะดวกนะครับ
ครอบงำและก็ลิดรอน
ถ้าเป็นอาจารย์หรือว่าคนที่สอนตัดผม
สิทธิ
ในยุคก่อนๆเขาจะไม่ให้นักเรียนใช้บล็อกจะให้ใช้
วาระการที่สองนะครับกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญบัญญัติคำใหม่
หวีอย่างเดียวนะครับ ไม่ให้ใช้บล็อกหรือฟันรองตัวนี้เขาจะห้ามใช้เลยนะครับ
เพศสภาพ บัญญัติรัฐธรรมนูญว่าด้วยสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล
แต่ใน
หวังเคารพสิทธิเสรีภาพไม่เจาะจง
ทุกวันนี้มันต้องใช้ความเร็ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาสอนหรือว่ามีนักเรียนมาเรียนใหม่
เฉพาะเพศจำกัดเท่านั้น พร้อมเผยประชาชนสามารถติดตามข่าวสารการยกร่างรัฐธรรมนูญได้เป็นประจำทุก
เวลาเราสอนใช้หวี เวลามัน ตกหวีไปหรือว่าหลุดจากหวีไปเนี่ย
พฤหัสบดีตามรายการเดินหน้าประเทศไทย
มันจะทำให้หัวแหว่งแล้ว ก็ทำให้นักเรียนที่ฝึกหัดหรือเรียนใหม่นี่
เริ่มวันนี้วันแรกนะครับ
ท้อหรือถอดใจที่ไม่อยากเรียนตัดผมเพราะว่าตัวเองทำให้ลูกค้า
ถ้าข่าวอดีต ประธานวุฒิสภาเผย
แบบ
ยังไม่ได้รับคำ
ไม่ดีหรือว่าให้ลูกค้าไม่พอใจอย่างนี้นะครับ
ขาดของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติพร้อมมั่นใจ
แต่ทุกวันนี้มันมีวิทยาการมีอะไรตัวช่วยหลายอย่างนะครับ
สามารถชี้แจงข้อซักถามได้
ก็อยากให้เราหมั่นศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะครับ
อดีตประธาน
ไม่ต้องไป
รัฐสภานะครับเผยก่อนชี้แจงข้อซักถาม
คิดหรือว่ายึดกับ หลักเดิมๆที่ว่าต้องใช้แต่หวีแต่อะไรอย่างนี้นะครับ
สมท ต่อ สนชระบุมั่นใจนะครับหน้าที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญเชื่อ
รู้จักประยุกต์รู้จักปรับปรุงและเรียนรู้ในอุปกรณ์ มันก็จะทำให้เราตัดง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ
จะได้รับความเป็นธรรม
หลังจากที่เชื่อมเบอร์สองกับเบอร์สี่ด้วยกันแล้วนะครับ
วิปสมชนะครับเตรียมส่ง
เราก็จะตัดข้างล่างเป็นเบอร์หนึ่งตามที่ลูกค้าบอกตั้งแต่แรกก็คือ
รายงานความเห็นเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่
ตัดสี่หนึ่ง
ยี่สิบเอ็ดให้นายกรัฐมนตรีในสัปดาห์นี้นะครับขึ้นอยู่กับนายกแล้วก็คณะกรรม
นะครับลูกค้าจะมาสั่งอย่างนี้เลย แล้วก็ตัดเบอร์หนึ่งขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วจะเผยหน้าแบตเตอรี่ขึ้นแบบแบบนี้นะครับ
คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติจะเดินหน้าเปิดสัมปทานรอบที่
มันจะทำให้มันนวลแล้วก็สวย
ยี่สิบเอ็ด หรือไม่นะครับนี่คือข่าวคราวที่เรา
มันจะไม่มีตกหวีหลุดหวีอะไรอย่างนี้นะครับ
จะนำเสนอประจำวันนี้นะครับเดี๋ยวเราพักฟังเพลงนะครับให้สบายใจกันก่อนแล้วก็จะเข้าสู่
นอกจากจะพลาดก็คือ บล็อกที่เราใช้เนี่ยมันไม่กระชับ มันจะหลุดออกไปแล้วเราก็จะ
รายละเอียดของข่าวประจำ วันนี้ครับ
ตัดลงโดนลูกค้าทำให้มันแหว่งได้ก็คือเปอร์เซ็นต์หรือว่าการที่จะเกิดแบบนี้น้อยมาก
เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ
มันเป็นกับอุปกรณ์เครื่องมือเราไม่พร้อมนะครับแต่ถ้า
และการมีส่วนร่วมของเยาวชน ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เราไปใช้หวีให้เลยมันก็จะ เสียทรงได้ง่ายนะครับ
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
แล้วก็จะตัดได้ช้ามาก
ร่วมกับ
อันนี้
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
อันนี้ไม่คมนะครับคือมันเริ่มที่จะล้าแล้วเพราะว่า
กรมประชาสัมพันธ์เสนอรายการรัฐสภาของเรา
ออกหน่วยบ่อยสอนลูกสอนนักเรียนแล้วข้างนอก ช่วงนี้เป็นหน้าหนาว หัวหุ่นไม่ค่อยสระผมมาครับบอกตรง แต่เรียนเราเลยเริ่มทื่อแล้ว พรุ่งนี้ก็จะไปรับแล้วครับ พรุ่งนี้จะปิดร้านครึ่งครึ่งครึ่งวัน จะเอาไปเรียนไปรับทั้งหมดทั้งร้านนี่แหละครับ
อ๋อครับ
ใครที่จะสนใจเรียน หรือจะมาเป็น นักเรียนที่จะมาดูการตัดที่ร้านก็ได้นะครับ เพื่อนผมบาร์เบอร์ครับ ตรงริมบึงพระลานชัยร้อยเอ็ดเรานี่เองครับ ตอนนี้ก็นักเรียนเยอะมีนักเรียนหกคน รับเป็นรุ่นๆครับ รับทีได้หลายคนหรือว่ามากมากๆมันไม่ไหวครับ ห้าถึงหกคนก็ถ้าถ้ามาอีกก็ต้องตัดไปรุ่นต่อไปครับ เพราะว่าเราจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ เราจะ ให้นักเรียนได้ เหมือนคล้ายๆกับตัวต่อตัว บางคนก็มีจบมาจากหลายๆที่แล้วก็มาเพิ่มเติมมาอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องอายนะครับผมจบ ร้านไม่ใหญ่ไม่โตหรือว่าคนสอนแบบไม่ได้มีชื่อเสียงครับบางที มันยึดตรงนั้นมากเกินไป เราเอาที่ว่าเราอยากทำเหมือนเขาหรือว่าเขาทำดี ทำรูปแบบแปลกใหม่อะไรเงี้ยเราก็ไปเรียนรู้ครับ เราก็นับถือเขาเป็น ศิษย์เป็นอาจารย์ นี่แหละครับมันก็จะนอนสวยตัดดูง่ายครับ ก็เป็นเบอร์หนึ่ง อันนี้ก็เป็นเบอร์สี่แล้วทีนี้เหลือ อันขั้นตอนสุดท้ายก็คือข้างหน้าที่ยาวแล้วตรงนี้เป็นเบอร์สองใช่ไหมครับที่เราแบ่ง แบ่งตรงหูใช่ไหมครับคราวนี้เราก็จะมาตัดเชื่อมตรงนี้ให้มันเกิดการ slope แล้วมันก็จะเกิดความสวยครับ ตัดตัดข้างบนเราจะใช้หวีเป็นตัวเชื่อมเราจะไม่ใช้บล็อกนะครับเราจะเอาบล็อกออกแล้วเราก็จะ ฉีดน้ำหน่อยนึง
ครับผม
บางคนบอกว่า ตัดแบตเตอรี่ทำไมต้องฉีดน้ำมีหลายคนสงสัยนะครับ
ทำไมครับ
คือทำไมต้องฉีดน้ำใช่ไหมครับ เวลาฉีดน้ำแล้วผมอ่ะมันจะติดหวีง่ายครับ แล้วผมมันจะติดหวีง่ายแล้วมันก็จะตัดตัดได้ง่าย คือแบตเตอรี่นะเนี่ยเขาให้ตัดผมแห้งก็จริงแต่ ผมหมาดๆอย่างนี้ก็สามารถตัดได้แล้วก็ตัดได้ง่ายเลยครับ
อืม
ผมตัดมาไม่รู้กี่ปีก็ไม่เห็นมันพังไม่เป็นไรสักทีครับ เนี่ยเราเชื่อมครับเห็นไหมครับเรายก ฝั่งข้างล่างเนี่ยคือเป็นเบอร์สี่ใช่ไหมครับ ข้างบนเราก็จะตัดลงมาเชื่อมกับเบอร์สี่เห็นไหมครับเบอร์สี่จะอยู่ตรงนี้นะครับเราจะไม่ตัดแต่เราจะเอาตัวนี้ลงมาเชื่อมอย่างนี้นะครับ ก็เชื่อมไปครับเชื่อมไป มันก็จะเกิดการ slope เป็นแบบสะพานเป็นแบบกระดานลื่นอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับผม
ปกติจะใช้ภาษาถิ่นนะครับมาใช้ภาษากลางก็อาจจะแปลกๆนะครับ
วันนี้วันนี้ใช้ภาษาไทยนะ ปกติบอกอีสานครับปกติ
ปกติเป็นกลางคนอีสานครับ วัฒนธรรมบอกไทยบอกแข็งแรงหมดเลยครับ เราเก็บฝั่งฝั่งนี้เราก็เลื่อนมาฝั่งนี้ก็เก็บเหมือนเหมือนกันนะครับแต่ต่างตรงที่ว่าเมื่อกี้เราตัดข้างบนลงล่างแต่ถ้ามายืนอยู่ฝั่งนี้เราจะตัดจากข้างล่างนะครับคือตัดจากเบอร์สี่ แล้วก็ตัดขึ้นด้านบนฉลับขึ้นไปอย่างนี้นะครับตัดตัดเฉียงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้ตรงเนี้ยที่ว่า slope ถ้ามองด้านข้างที่มันจะ slope มาข้างหน้านะครับก็เหลือผมสุดท้ายก็คือผมข้างหน้านะครับ ผมข้างหน้านี้เราต้อง คุยกับลูกค้าแล้วว่าเอาออกเยอะไหมครับ เอาเยอะนะครับลูกค้าเอาเยอะก็คือเหมือนนักเรียนเลยเนาะคล้ายๆทรงนักเรียนเลยก็จะเอาออกอีกนะครับ ในกรณีอย่างนี้เราก็ใช้น้ำเหมือนเดิมครับถ้ามันยังเปียกอยู่เราก็ตัดเลยแต่ถ้ามันแห้งเพราะเมื่อกี้ฉีดเฉพาะตรงนี้เราก็ขยับ ฉีดไปข้างหน้าอีกหน่อยนึงนะครับ มันจะตัดได้ไวมากเลยครับถ้าเราไม่อธิบายแล้วก็แบตเตอรี่เรา
เนื่องจากว่า ความเย็นหรือเปล่า นะครับก็ยังเย็นนะครับยิ่งตอนเช้าโอ้โห
มัน มันคมอ่ะเราจะตัดตรงนี้เราจะตัดแค่แบบ
หนาวมากๆเลยนะครับแต่ว่า
แปดนาทีประมาณนี้นะครับมันใช้เวลาไม่เยอะ
ช่วง ในช่วงเย็นแบบนี้ก็อากาศเริ่มอุ่นขึ้นนิดหนึ่งนะครับยังไงก็
เอามือบัง
ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับเป็นห่วงเป็นใยคุณกับ
ไว้ให้ลูกค้านะครับแล้วก็ฉีด น้ำให้ฉีด
ช่วงของรายการรัฐสภาของเรานะครับ
จะใช้กรรไกรนะครับเราจะ เอาหวีนี้ไว้แล้วหวีนี้มันใช้กับแบตเตอรี่
เกริ่นหัวข้อข่าวไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็คงจะเข้าสู่
ใช้กรรไกรเราใช้หวีตัวสีดำนะครับ
รายละเอียดของข่าวกันนะครับข่าวแรกที่จะนำเสนอในวันนี้
จะหวีขึ้น ขึ้นมาด้านบนให้มันตรงเลยนะครับ
ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบห้า
เราก็จะตัดเชิญครับ
มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ข่าวแรกนะครับคณะกรรมาธิการยกรัฐธรรมนูญเผยบรรจุสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน
ตัดให้เป็นเป็นโค้งนะครับ ให้เป็นรูปโค้ง เหมือนที่คาดผมของผู้หญิงนะครับ
สามารถนำข้อเสนอข่าวสารได้อย่างเต็มที่พร้อมห้ามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นเจ้าของหรือ
เราก็ตัด อันนี้คือตัดด้านหน้านะครับ
ถือ หุ้นกิจการสื่อไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม
เมื่อกี้เมื่อกี้เชื่อมด้านหน้ากับเบอร์สี่แต่อันนี้เราจะตัดด้านหน้าให้ลูกค้า
ป้องกันการครอบงำ และการริดรอนสิทธิ พลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชที่ปรึกษาและโฆษกคณะกรรมาธิการยกรัฐธรรมนูญกล่าวถึงความคืบหน้า
หวังว่าเทปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจกำลังจะศึกษาแล้วก็เรียนนะครับ
การพิจารณารัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราว่า
เทปนี้เป็นเทปที่สอง
ขณะนี้กรรมาธิการได้พิจารณาในภาคหนึ่งหมวดสองประชาชนส่วนที่สอง
หลังจากที่มีคนให้ความสนใจมาก ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดว่าจะมีคนมาดูเยอะอย่างนี้นะครับ
สิทธิและเสรีภาพของบุคคลโดยมีความ
จากร้านอะไรครับ
เพื่อนผมบาร์เบอร์ครับ
มาตราที่สิบหก กำหนดให้บุคคลย่อมมีสิทธิเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยง่ายสะดวกรวดเร็วอย่างเท่าเทียมกัน
เราตัดได้แล้ว นี่ก็คือเป็นแบบเหมือนนักเรียนเลยนะครับ แต่แค่ว่ามันมันยาวกว่า
และได้รับการเยียวยาในกรณีที่มีการละเมิดสิทธิ
นักเรียนที่เป็นนักเรียนประถม
หรือเสรีภาพที่รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญ
ก็คือเราใช้เบอร์สี่นะครับ แล้วข้างล่างก็จะไม่เกรียน
หรือบทกฎหมาย ขณะที่มาตราสิบแปดกำหนดให้
เหมือนทรงนักเรียนไม่เกรียนที่ทุกวันนี้ชอบตัดกันนะครับ
บุคคลย่อมมีสิทธิได้รับความคุ้มครองและช่วยเหลือจากรัฐ
ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือจะเกรียนเลย
ให้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข
อันนี้ทุกวันนี้เขาจะตัดไม่เกรียน
เพียงพอและมีมาตรฐานการครองชีพที่เหมาะสม
ตามใจลูกค้านะครับลูกค้ามา
จากในส่วนของเสรีภาพของสื่อที่บรรจุ
ยังไงเขาก็ มาสั่งเราเราก็ตัดตามลูกค้านะครับ
ในเพิ่มเสรีภาพของสื่อมวลชน
เราก็หมั่นเรียนรู้ศึกษาไปเรื่อยๆครับ
ในมาตรายี่สิบ โดยให้เสรีภาพในการประกอบวิชาชีพตามจริยธรรม
เก็บรายละเอียดครับที่มันจะ
และประโยชน์สาธารณะในการรับ
โผล่มันจะอะไรเงี้ยครับ
รู้ข้อมูลข่าวสารของประชาชนอย่างถูกต้อง
มันไม่เท่ากันมาเลยแล้วก็มาเก็บเก็บเก็บครับ เช็คมาดู
รอบด้านรวมทั้งมีความ
ไอ้ตัวนี้สำคัญนะครับเนี่ย
รับผิดชอบต่อสังคม
เวลาตัดเรามีเทคนิคอย่างหนึ่งคือเอาสายเข้ามาข้างในแขน
ย่อมได้รับความคุ้มครอง และสั่งปิดกิจการหรือสั่งห้ามสื่อมวลชนเสนอข่าวหรือแสดงความคิดเห็นเพื่อริดรอน
เพื่อที่จะไม่ได้ให้สายมันไปโดนหน้าลูกค้านะครับ จริงๆต้องเริ่มจากห่มผ้านะครับ
เสรีภาพของมาตรานี้จะกระทำมิได้
แต่นี้ข้ามขั้นขั้นตอนมาหน่อยนึง
เว้นแต่เฉพาะที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของรัฐเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเกลียดชังระหว่างคนในชาติหรือศาสนา
กันนะครับ ลูกค้าไม่กันนะครับ เราก็จะตัดแล้วก็จะเช็คเก็บรายละเอียดนะครับ
หรือการใช้ความรุนแรงระหว่างกัน
ที่สำคัญส่วนมากที่
พร้อมกำหนดให้เจ้าของกิจการสื่อมวลชน
ที่สอนลูกศิษย์มานะครับ
ต้องเป็นพลเมือง
เขาจะ
และพลเมืองไม่สามารถเป็นเจ้าของกิจการหรือผู้ถือหุ้นสื่อ
ตรงตรงเชื่อมเนี่ยจะทำ ทำไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ต้องต้องฝึกฝึกกันหน่อยนะครับ
ไม่ว่าจะทางตรงและทางอ้อมผ่านกิจการ
ตรงนี้ คือถ้ามองด้านนี้คือให้มันสโลปมาอย่างนี้เลยนะครับไม่ให้มันมี
ในลักษณะที่อาจจะมีผลเป็นการครอบงำผูกขาด
รอยเชื่อมต่อไม่ให้มันเห็นนะไม่ให้เรามองเห็นว่า
ขัดขวางเสรีภาพในการนำเสนอ
มีการใช้บล็อกกับใช้หวี
รับข้อมูลข่าวสารอีกทั้งผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อยู่ตรงไหนนะครับ คือทำให้มันเนียนทำให้มันกลมกลืนกันนะครับ
จะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าถือหุ้น
ทำให้ดูไม่ออกว่าตรงนี้หวีตรงนี้บล็อกก็คือให้มันกลมกลืนเข้าไปข้างหน้าเลยให้มัน smooth กันเลยนะครับ
ในกิจการสื่อมวลชนมิได้ ไม่ว่า ในนามของตนเอง หรือให้ผู้อื่นดำเนินการแทน
นี่ก็โอเคแล้วครับถ้าลูกค้าไม่กัน
รวมไปถึงรัฐ จะให้เงินหรือทรัพย์สิน
ให้เราใช้
หรือ สิทธิประโยชน์อื่นใดเพื่อประโยชน์แห่งสื่อมวลชนของเอกชนก็ได้เช่นกัน
เบอร์ศูนย์จุดห้าเบอร์ศูนย์จุดห้าคือปรับตรงนี้ครับ ปรับฟันมันมันจะอันนี้คือเบอร์ศูนย์คือเกรียนนะครับ
นอกจากนี้ยังได้มีการบัญญัติ
ถ้าเลื่อนลงมานี้เขาเรียก ศูนย์จุดห้า นะครับ เราใช้เบอร์ ศูนย์จุดห้า
มาตราที่ยี่สิบเจ็ด
เป็นตัวเก็บข้างล่างนะครับ
กำหนดให้พลเมืองย่อมมีสิทธิในการปฏิบัติรัฐธรรมนูญนี้
เก็บรายละเอียดให้ลูกค้า
และมีเสรีภาพในการตั้งองค์การจัดตั้ง
ถ้าลูกค้าไม่กันนะครับแต่ถ้าลูกค้ากันเราจะใช้ เบอร์ศูนย์เป็นตัวจิกให้ลูกค้าแล้วก็กันให้มันเกิดแนวความคม
พรรคการเมืองหรือกลุ่มการเมืองที่สร้างเจตนารมณ์ทางการเมือง
แต่ถ้าลูกค้าไม่กันให้เราใช้เบอร์
ของพลเมืองให้เป็นไปตามเจตนารมณ์นั้น
ศูนย์จุดห้าเป็นตัวเก็บรายละเอียด
ตามวิธีทางการปกครองระบอบประชาธิปไตย
สำหรับ ข้างล่างนะครับ ให้ลูกค้าให้มันดู
ท่านพลเอกเลิศรัตน์
กลมกลืนให้มันดูนวลขึ้นมานะครับ
กล่าวว่า ในสัปดาห์นี้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจะพิจารณาเป็นรายมาตราให้เสร็จสิ้นแปดสิบเก้า
ตอนนี้ก็เปิดสอน
มาตราตามเป้าหมายที่วางไว้
อย่างเป็นทางการเลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเรียน
โดยขณะนี้พิจารณาไปแล้ว หกสิบสาม มาตรา เหลือการพิจารณาอีกยี่สิบหกมาตรา
หรือว่าคนที่อยากเรียนจะ
ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
จะมาดูว่าเรา
คนทั่วไป
มีการเรียนการสอนยังไง
สิทธิ
ยังไม่
เสรีภาพหน้าที่ของพลเมืองโดยในสัปดาห์หน้าจะ
ลงทะเบียนเรียนมาดูก่อนก็ได้นะครับ เราจะไป
ใน
ออกหน่วยหรือพานักเรียนไปตัดผมอยู่ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด
โดยในสัปดาห์หน้าจะเป็นการพิจารณาบทที่สามว่าด้วยยุติธรรมศาลและ
ทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีนะครับ อยู่ตรง
องค์กรตรวจสอบบัญชาอำนาจรัฐ
ลานศาลาพักญาตินะครับ ถ้าถ้าอายก็มาแบบแอบดูได้นะครับ
คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญบัญญัติคำใหม่ในสภา
ผมไม่รู้หรอกครับว่าเป็นช่าง มาแอบดูก็ได้ครับว่ามีการเรียนการสอนยังไง
รัฐธรรมนูญว่าด้วยสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล
เพื่อที่จะได้
ว่า
กันเองครับกันเอง
ตัดสินใจว่าจะเรียน
สิทธิเสรีภาพไม่เจาะจงเฉพาะเพศกำเนิดเท่านั้น
ดีหรือเปล่า มีอะไรที่อยากที่จะให้เราได้หรือเปล่า
และด้วยประชาชนสามารถติดตามข่าวสารการยกร่างรัฐธรรมนูญ
สำหรับ ที่จะสอนเราได้ความรู้เพิ่มเติมจากที่เรารู้อยู่หรือเปล่า
ได้เป็นประจำทุกวันพฤหัสบดี ผ่านรายการเดินหน้าประเทศไทย
หรือว่า แค่
เริ่มวันแรกวันนี้
เล่นปลาหินเฉยๆก็พิจารณาเองแล้วกันนะครับ
นายคำนูณสุทธิสมานโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
พอเก็บเรียบร้อยแล้วก็เกิดความนวลความสวยงามแล้วแต่ก็ถามลูกค้าโอเคยังครับ
กล่าวถึงภาพรวมความคืบหน้าการประชุม คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญว่า
สุดท้ายแล้วเราจะเก่งเราจะ
ขณะนี้กรรมาธิการได้พิจารณา
แจ๋วขนาดไหนเราก็ต้อง
ร่างบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
ได้ใจลูกค้าเป็นอันสุดท้ายครับ
รายมาตราไปประมาณสี่สิบห้ามาตรา
เราต้องถามลูกค้าอยู่ดีครับ
ในภาคหนึ่งหมวดสอง
ใช่ไหมครับ คุณลูกค้า
ว่าด้วยประชาชนส่วนที่สอง
ครับ ตัดมา ตัดมาสองปีแล้วครับ
สิทธิและเสรีภาพของบุคคล
ไม่หนีไปไหนเลยครับ
ซึ่งในส่วนนี้จะแตกต่างจากรัฐธรรมนูญฉบับอื่นที่ผ่านมา
โอเคไหมครับครับผม
โดยในรัฐธรรมนูญใน
ก็แค่นี้แหละครับ
รายละเอียดในหมวดที่สอง
ไม่มีอะไรมากเดี๋ยว
เรื่องสิทธิและเสรีภาพของบุคคล
ถ้ามีคนดูเยอะยังไง
มาตราเจ็ดกำหนดกำหนดให้บุคคลย่อมเสมอกัน
จะ ให้ ให้มีทรงอื่นๆออกมาให้เราดูเรื่อยๆครับ
ในกฎหมายและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน
ทรงนี้มันยังเป็นทรงพื้นฐานง่ายๆอยู่
ชายและหญิงมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน
ที่จริงอยากตัดแนวสไตล์แฟชั่นสไตล์อื่นๆให้พวกเราดูด้วย
การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล เพราะ
อย่างในรูปที่มีไว้แบบนั่นแหละครับ
ความแตกต่าง ในถิ่นกำเนิดไม่ว่าจะเป็นภาษา
หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาและก็เรียนรู้อยู่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน
เพศอายุ ทั้งนี้ได้มีการบัญญัติคำว่าเพศสภาพขึ้นมาใหม่
ให้ประสบผลสำเร็จในการเรียนนะครับสวัสดีครับ
เพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพ